ทรงชนะมาร มารนั้นไม่สามารถทำให้พระโพธิสัตว์หนีไปด้วยลม ฝน หาฝนหิน หาฝนเครื่องประหาร หาฝนถ่านเพลิง หาฝนเท่ารึง หาฝนทราย หาฝนเปลือกตม และหาฝนคือความมืด รวม9อย่างนี้ด้วยประการฉนี้ จึงสั่งบริษัทนั้นว่า แน่พนาย พวกเจ้าจะหยุดอยู่ทำไม จงจับสิทธัตถกุมารนี้ จงทำร้าย จงทำให้หนีไป ส่วนตัวเองนั่งบนคอช้างคีรีเมข ถือจักราวุธเข้าไปใกล้พระโพธิสัตว์แล้วกล่าวว่า ดูก่อนท่านสิทธัตถะ ท่านจงลุกขึ้นจากบัลลังก์นี้ บัลลังก์นี้ไม่ได้ถึงแก่ท่าน บัลลังก์นี้ย่อมถึงแก่เรา พระมหาสัตว์ทรงฟังคำของมารนั้นแล้วได้ตรัสว่า แน่ มาร ท่านไม่ได้บำเพ็ญบารมี10อุปบารมี10และปรมัตถบารมี10ทั้งไม่ได้บริจาคมหาบริจาค5ไม่ได้บำเพ็ญญาตัตถจริยา โลกัตถจริยา และพุทธัตถจริยา บัลลังก์นี้จึงไม่ถึงแก่ท่าน บัลลังก์นี้ย่อมถึงแก่เรา มารโกรธอดกลั้นกำลังความโกรธไว้ไม่ได้ จึงขว้างจักราวุธใส่พระมหาบุรุษ จักราวุธนั้นได้ตั้งเป็นเพดานดอกไม้อยู่ในส่วนเบื้องบนของพระมหาบุรุษนั้น ผู้ทรงรำพึงถึงบารมี10อยู่ ได้ทราบว่า จักราวุธนั้นคมกล้านัก มารนั้นโกรธและขว้างไปในที่อื่น จะตัดเสาหินแท่งทึบเป็นอันเดียวไปเหมือนตัดหน่อไม้ไผ่ แต่บัดนี้เมื่อจักราวุธนั้นกลายเป็นเพดานดอกไม้ตั้งอยู่ บริษัทมารนอกนี้คิดว่า พระสิทธัตถกุมารจะลุกจากบัลลังก์หนีไปในบัดนี้ จึงพากันปล่อยยอดเขาหินล้วนแต่มีขนาดใหญ่ลงมา เมื่อพระมหาบุรุษทรงรำพึงถึงบารมี10อยู่ แม้ยอดเขาหินเหล่านั้นก็ถึงภาวะเป็นกลุ่มดอกไม้ตกลงอย่างพื้นดิน เทวดาทั้งหลายผู้ยืนอยู่ที่ขอบปากจักรวาล ยืดคอชะเง้อศีรษะออกดูด้วยคิดกันว่า ท่านผู้เจริญ อัตภาพอันถึงความงามเลิศ แห่งพระรูปของพระสิทธัตถกุมารคงทำลายเสียแล้ว พระสิทธัตถกุมารจะทรงกระทำอย่างไรหนอ ลำดับนั้นพระโพธิสัตว์ตรัสว่า บัลลังก์ที่ได้เคยถึงแก่พระโพธิสัตว์ทั้งหลาย ผู้บำเพ็ญบารมีเต็มเปี่ยมแล้วในวันที่ตรัสรู้ย่อมถึงแก่เรา แล้วตรัสกับมารผู้ยืนอยู่ต่อไปว่า แน่มารใครเป็นสักขีพยานในการให้ทานของท่าน มารเหยียดมือชี้ไปยังหมู่มารโดยกล่าวว่า ชนเหล่านี้มีประมาณเท่านี้เป็นพยาน ขณะนั้นเสียงของบริษัทมารซึ่งกล่าวว่า เราเป็นพยาน เราเป็นพยาน ได้เป็นเช่นกับเสียงแผ่นดินทรุด ลำดับนั้น มารจึงกล่าวกับพระมหาบุรุษว่า ดูก่อนท่านสิทธัตถะ ใครเป็นสักขีพยานในการให้ทานของท่าน พระมหาบุรุษตรัสว่า ก่อนอื่นในการที่ท่านให้ทาน พลมารทั้งหลายผู้มีจิตใจเป็นพยาน แต่สำหรับเรา ใครๆผู้มีจิตใจชื่อว่าจะเป็นพยานให้ย่อมไม่มีในที่นี้ ทานที่เราให้แล้วในอัตภาพอื่นๆจงยกไว้ ก็ในคราวที่เราดำรงอยู่ในอัตภาพเป็นพระเวสสันดร ได้ให้สัตตสดกมหาทาน วงเล็บ ทานอันประกอบด้วยสิ่งของอย่างละ100 7 ครั้ง มหาปฐพีอันหนาทึบนี้แม้จะไม่มีจิตใจก็เป็นสักขีพยานให้ จึงทรงยื่นพระหัตถ์ขวาออกจากภายในกลีบจีวร แล้วทรงเหยียดพระหัตถ์ชี้ตรงไปยังมหาปฐพีพร้อมกับตรัสว่า ในคราวที่เราดำรงอยู่ในอัตภาพเป็นพระเวสสันดร แล้วให้สัตตสดกมหาทาน ท่านได้เป็นพยานหรือไม่ได้เป็น มหาปฐพีได้ดังสนั่นหวั่นไหวประหนึ่งท่วมทับพลมารด้วยเสียงตั้งร้อยเสียงพัน เสียงแสนเสียงว่า ในการนั้นเราเป็นพยานให้ท่าน จากนั้นมหาปฐพีได้กล่าวว่า ข้าแต่ท่านสิทธัตถะ ทานที่ท่านให้แล้วเป็นมหาทาน เป็นทานอันยอดเยี่ยม ดังนี้เมื่อพระมหาบุรุษพิจารณาถึงทานที่ได้ให้ในอัตภาพเป็นพระเวสสันดร ช้างคีริเมขสูงถึง150 โยชน์ก็คุกเข่าลง พวกบริษัทของมารต่างพากันหนีไปคนละทิศคนละทาง ไม่มีมารสองตนที่จะไปทางเดียวกันเลย ต่างทิ้งเครื่องประดับศีรษะ และผ้านุ่งห่มหนีไปทางทิศทางข้างหน้าของตน